แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว magnet นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีของมาส่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆคงทราบอยู่แล้วว่าเป็น magsafe นั่นเองนะครับ อันนี้ผมแกะกล่องออกมา ก็จะเจอกับตัว magsafe นะครับ อันนี้ก็จะซีลไว้นะครับกันกระแทก อันนี้เป็นของ Apple ของแท้เลยนะครับ เอ๊ะแต่ผมยังงงอยู่ว่ามันมีแต่กล่องมันมีใบเสร็จ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอมันก็คือมีแค่นี้เองครับ
ทีนี้แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัว magsafe charger นะครับ ตัวนี้เหมือนกับจะชาร์จ 15 วัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น charger Made in China เนาะ โรงงานอยู่จีนนะครับ ก็จะมีเลขโมเดล A2140 นะครับ แล้วก็มี serial number อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปลองเช็คหน้าเว็บไซต์นะครับ ว่าประกันมันเดินยังไง เพราะว่าในกล่องเนี่ยของ Apple Store จาก Lazada ตัวนี้มันไม่ได้มีใบเสร็จมาให้เราลงทะเบียนนะ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูก่อนว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ อันนี้นะครับประหยัดรักโลกร้อนของ Apple ก็จะมีไอ้เขียวๆเนี่ยมันสื่อความหมายก็คือเราสามารถที่จะดึงซีลมันออกได้นะครับ แล้วก็แกะ ตัว magsafe แกะไม่ออกนายบอกว่าแกะได้ไง โอเคแกะได้จริงๆ แต่ว่าต้องล้วงลงไปตรงนี้ลึกๆเลยอะ แล้วก็ดึงขึ้นมา กล่องมันก็จะไม่ขาดนะ สภาพมันก็จะสมบูรณ์ เดี๋ยวดูข้างในกล่องก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดึงออกมาก็จะมีเหมือนจะเป็นคู่มือเลยครับ น่าจะเป็นคู่มือของ Apple นะ คู่มือแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษจะไม่รู้มีภาษาไทยหรือเปล่านะ แต่เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องไทยนะ นี่ก็จะ Design by Apple California นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวดูข้างในก่อน เปิดออกมา นี่ก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ หัวมันจะเป็น Type C เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวได้ test กันแน่นอนว่าจะ test กับอะแดปเตอร์ของมันด้วย แล้วก็จะ test กับอะแดปเตอร์ที่ไม่ใช่ของมันด้วย มาดูซิว่าอันไหนเนี่ยมันจะแรงกว่ากันนะครับ หรือว่ามันอาจจะแรงเท่ากัน นี่ครับ ตัวนี้เขาก็จะล็อก มีการล็อกซีลไว้หมดนะครับ สติกเกอร์ Apple ไม่มีนะ เพราะว่าไม่ใช่ iPhone iPad นะครับ มันจะไม่ได้แถมนะครับ iPhone iPad iPod เนี่ยแถมสติกเกอร์ Apple อันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็นเหมือน Apple Official นี่แหละนะครับ ร้านของ Apple โดยตรงในเมืองไทยนะครับ อันนี้ได้มา 1,099 บาทนะครับ จะไปดูกันว่าหน้าตาข้างในเป็นยังไง นี่นะครับ นี่คือตัวมันชัดๆเลยนะครับ ข้างในมันเหมือนกับ จะเป็นแบบเหมือนวัสดุหนืดๆอ่ะ เหมือนเคสซิลิโคนอ่ะนะครับ มันเป็นซิลิโคน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว magnet นะครับ เป็นเหมือนแม่เหล็ก เป็นอลูมิเนียมนี่แหละนะครับ แล้วก็เวลาแปะเนี่ย เราจะใช้การแปะจากตรงนี้นะครับ แปะเข้ากับข้างหลังเครื่องโทรศัพท์นะครับ เพื่อให้มันดูติดกัน เราก็จะชาร์จ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง test ดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆแกะกล่องพรีวิวตัว magsafe นะครับ ก็เดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทดสอบให้ดู กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ